สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพามาดูนะคะว่าปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง PM สองจุดห้า ที่จังหวัดนครพนมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มที่อำเภอแรกนะคะ อำเภอเรณูนครค่ะ อันนี้คือตัวเมืองอำเภอเรณูนครนะคะ ซึ่งเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอธาตุพนมค่ะ สำหรับฝุ่นละอองในเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ เป็นเช้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ซึ่งสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเหมือนจะมีหมอกสีขาวๆนะคะ ก็อันนี้ก็ไม่เรียกว่าหมอกนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นก็จริง แต่ว่าก็จะมองเห็นข้างหน้านี่เป็นฝ้าขาวๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่า PM สองจุดห้า นะคะ แต่ก็ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับปีก่อนๆ และตอนนี้ก็เรามาถึงที่อำเภอธาตุพนมแล้วนะคะ อันนี้เป็นบริเวณนอกตัวอำเภอธาตุพนมนะคะ เป็นทุ่งนา มองเข้าไปที่แยกทางบ้านธาตุน้อยนะคะ ก็จะเห็นฝ้าขาวๆนะคะ ซึ่งถัดจากบ้านธาตุน้อยไปก็จะเป็นฝั่งโขงนะคะ แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งลาว ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าจะมีหมอกฝ้าขาวๆนะคะ ช่วงเช้า แต่สำหรับปีนี้นะคะ ยังไม่รุนแรงเท่ากับปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยจะมีหมอกฝั่งลาวนี่หนามากนะคะ ปกคลุมหนามาก จากมาตรการของทางรัฐบาลนะคะ ที่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องมลพิษ มลพิษนะคะ PM ที่ใส่ใจมลพิษนะคะ PM สองจุดห้า ก็มีมาตรการนะคะ ให้ประชาชนหยุดการเผานะคะ ตอฟาง เผาเศษไม้ใบหญ้าต่างๆนะคะ ก็เลยทำให้ปีนี้นะคะ มีสภาพอากาศที่มีหมอกเนี่ยลดลงนะคะ แต่ก็ยังต้องดูกันต่อไปนะคะ ว่ามาตรการนี้จะบังคับใช้จริงจังขนาดไหนนะคะ แต่ก็ถือว่าเห็นผลนะคะ เห็นผลกว่าปีก่อน ซึ่งปีก่อนเนี่ยดิฉันเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพก็คือเป็นโรคหอบหืดนะคะ แล้วก็แพ้ฝุ่น PM เนี่ยประมาณ สี่ เดือนนะคะ เป็นหอบได้พ่นยาได้ไปโรงพยาบาลค่ะ อันนี้ก็เป็นฝั่งทางฝั่งโขงนะคะ ที่อำเภอธาตุพนมค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามองไปนะคะสุดลูกหูลูกตาก็จะเห็นแค่ฝั่งประเทศลาวนะคะแต่จะไม่เห็นภูเขา นะคะเพราะว่าหมอกฝั่งลาวนี่ก็คือเต็มเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นหมอกหรือว่าเป็นฝุ่นควันหรือเป็นกลุ่มควันที่เขาทำการเกษตรทางฝั่งโน้นนะคะเราไม่ทราบได้ ถ้ามีทางประเทศเพื่อนบ้านนะคะทางฝั่งเพื่อนบ้านประเทศลาวถ้ามีข้อมูลนะคะสามารถสามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะคะก็บอกเล่ากันมานะคะว่าทางฝั่งสปป.ลาวนั้นเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของ PM2.5 นะคะแล้วก็หมอกควันต่างๆ ค่ะอันนี้ก็เป็นฝั่งไทยค่ะส่วนฝั่งลาวนี่ก็ยัง มองทาง จุดนี้นะคะก็ยังเห็นเป็นฝ้ามองไกลๆค่ะจะเห็นยังเป็นเห็นเป็นฝ้าขาวหมอกขาวอยู่ค่ะและเราก็มาดูกันที่อำเภอปลาปากนะคะซึ่งอยู่ห่างจากแม่น้ำโขงประมาณ สามสิบ สามสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ไม่ค่อยมีฝุ่นละอองนะคะไม่ไม่ค่อยมีหมอกขาวค่ะท้องฟ้าก็จะปลอดโปร่งนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะแสดงว่ามาตรการของรัฐบาลนะคะได้ผลจริงๆนะคะที่หยุดให้ ประชาชนนะคะเผาแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านประกาศทุกวันเลยนะคะว่าเรื่องการป้องกันไม่ให้เกิดฝุ่น PM ซึ่งมันเป็นอันตรายนะคะเราก็ควรจะมีมามาตรการนี้มากันตั้งนานแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น nakhonphanom นะคะช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคมก็เป็นช่วงที่น่ามาเที่ยวจังหวัดนครพนมมากที่สุดนะคะช่วงเดือนนี้เพราะว่าอากาศดีมากนะคะโอโซนสูงมากยกเว้นในช่วงหน้าแล้งนะคะก็จะเป็นปัญหาก็ยินดีต้อนรับนะคะมาเที่ยวนครพนมกันนะคะและก็คิดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะไม่มีปัญหาฝุ่น PM กันอีกแล้วนะคะในจังหวัดนครพนมค่ะก็ขอเชิญทุกท่านนะคะมาเที่ยวจังหวัดนครพนมกันเยอะๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ล่องชมวิวของ nakhonphanom นะคะ